เส้นทางวันนี้นะครับ เราก็มุ่งหน้าชายหาดสวนสนครับผม พบเจอเหล่าสายปั่นทีมงานบ้านเพ ป๋าสวัสดีครับ เราก็ทักทายกันตามมารยาทครับผม ไปกันต่อครับ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับผม จัดว่าเย็นสบายครับผม นี่เราก็ผ่านหาดแม่ลำพึงครับ ตามผมมาครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางยามเช้าครับผม อาจจะมีแสงแดดอ่อนๆนะครับ เราก็พบเจอสวสายปั่น สวัสดีครับป๋า ป๋าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดยังแข็งแรงอยู่นะครับ ดูครับผมนี่เจ็ดสิบเจ็ดครับยังปั่นจักรยานครับผม สุขภาพแข็งแรงครับป๋า วันนี้ก็ขอลองกำลังกล้ามเนื้อหน่อยครับผม ดำเนินระยองรีสอร์ทครับ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับผม ก็ต้องพักร่างกายแป๊บหนึ่งครับ เสร็จจากภารกิจตรงนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อไปยังหาดสวนสนนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ้าพลังครับผม ปั่นเสือภูเขาไล่ซาเล้งครับ ไปกันต่อครับ เกาะที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นเกาะเสม็ดนะครับผม นี่ก็ใกล้จะถึงหาดสวนสนแล้วนะครับ มาถึงหาดสวนสนทีไรถ้าไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะครับผม เดี๋ยวพักตรงนี้สักครู่ครับ ได้เวลาแล้วเราก็เดินทางต่อครับผม ไปยังหาดสวนสนนะครับ
Everybody put your hands in the air.
บริเวณนี้แหละครับผมเป็นเป้าหมายของการเดินทางในเช้าวันนี้นะครับผม เดี๋ยวพักอิริยาบถกันตรงนี้สักครู่นะครับ หลังจากพักอิริยาบถเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกลับสู่ที่พักครับผม สวัสดีครับทุกคน สำหรับทริปสายปั่นวันนี้นะครับก็คงจะสิ้นสุดการเดินทางแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม